ลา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 กลับมาแล้วค่ะ <laughs> Oops โอ้สวัสดีค่ะ ฉันคุณนายบอสตัน และนี่คือลูกสาวของฉัน ฮาร์โมนีและฟีโรโมน <laughs> เธอขอให้ฉันพาออกไปสังเคราะห์แสงข้างนอก และฉันก็เลยแวะไปช้อปปิ้งเล็กๆ น้อยๆนะคะ สามีรวยอย่าอิจฉาไปนะคะ <laughs> แม่บ้านที่ฉลาดจะต้องเลือกซื้อเฉพาะของใช้ที่ไม่จำเป็นเท่านั้นค่ะ ฉันอยู่ที่บ้านหลังนี้พร้อมคุณบอสตันและแม่บ้านเยบิราและลูกชายของเราแอนเดรสค่ะ อากาศร้อนมากเลย ฉันขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นกับเสื้อผ้าสุดแพงของฉันเนอะคุณเยบิรา โอ้ยเสื้อผ้าของคุณหล่นลงมาจากไม้แขวนกองอยู่กับพื้นแบบนี้ล่ะค่ะ มันหล่นลงมาได้ยังไงอะตามหลักฟิสิกส์แล้วนะคะฉันคิดว่าเสื้อผ้าไม่น่าจะหล่นลงมาง่ายขนาดนี้ แต่ตามหลักของฉันแล้ว ฉันคิดว่าไม้แขวนเสื้อของคุณไม่มีคุณภาพนะคะ คุณบอสตัน ไม้แขวนเสื้อไม่มีคุณภาพอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องโทรหา ขอสายอริสโตเติลหน่อยค่ะ ไม่อยู่เหรอ โอ้ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อยู่ไหมคะ ไม่อยู่อีกเหรอ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ไม่อยู่เหมือนกัน ถ้าพวกเขากลับมาแล้วให้โทรหาคุณนายบอสตันด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ไม่มีใครช่วยฉันได้สักคนเลย อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตน่าจะช่วยได้ อินเทอร์เน็ตคือ everything jingle bell ค่ะ ผ้าหลุดจากไม้แขวน ทำยังไง ฮะ ไม้แขวนเสื้อเหนียวหนึบ โอ้ ชื่อน่าฟังมาก สั่งเลย สั่งออนไลน์ก็ได้ <laughs> โอ้ มาแล้วค่ะ ฮัลโหล ฉันเอาไม้แขวนเสื้อมาส่งค่ะ โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ มาเร็วมาก เร็วเหมือนโกหก ไม้แขวนเสื้อเหนียวหนึบที่ฉันสั่งในออนไลน์จาก FN Outlet ว้าว มันเบามากเลยอ่ะ เหนียวหนึบจริงหรือเปล่า ต้องลอง โอ้ ฉันเพิ่งซื้อเสื้อมาใหม่จากมิลานนะคะ เลิศหรือเปล่า ลองดูสิ เขาบอกว่าผ้าของเราจะไม่เสียทรงด้วย แล้วก็จะหนึบอยู่กับไม้แขวนแบบนี้ จริงหรือเปล่า โอ้ จริงด้วย มันเหนียวหนึบมากเลย ต่อไปฉันแขวนผ้าผ้าฉันก็จะไม่หล่นแล้ว <laughs> คุณยาบิราคะ หลังจากนี้เป็นต้นไป บ้านเราจะใช้เฉพาะไม้แขวนเสื้อเหนียวหนึบของ FN Outlet เท่านั้นนะคะ ยินดีค่ะ <laughs> โอ้ฉันลืมไปฉันต้องพาแอนเดรสไปอาบน้ำแอนเดรสไม่ต้องไปทำงานต่อนะลูก เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฉันต้องพาลูกชายของฉันแอนเดรสไปอาบน้ำก่อน ร้อนจนตัวเขียวหมดแล้วนะคะ เอาละ งานแม่บ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะ บายค่ะ